สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอทริปพ่อแม่และลูกนะคะ เที่ยวนครนายกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มกันที่สถานธรรมจีเต็กลิ้มนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลศรีจุฬา ที่นี่เนี่ยจะมีท่านไฉชิงเอี้ยนะคะ องค์ใหญ่มากๆเลย ท่านไฉชิงเอี้ยเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินทองนะคะ ในความเชื่อของทางไทยเนี่ยก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ท่านไฉชิงเอี้ยเนี่ยก็จะมีหลายปางด้วยกัน ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นปางบุญ ก็คือใส่หมวกเหมือนกับจองหวน แล้วก็มือเนี่ยถือก้อนทองเอาไว้นะคะ ส่วนปางนี้เนี่ยจะเป็นปางมหาราช ในมือท่านก็จะมีพังพรอยู่นะคะ ความเชื่อเนี่ยก็คือว่าแก้วแหวนเงินทองเนี่ยมันอยู่ในพื้นดินนะคะ ดินเนี่ยก็จะมีงูเฝ้าเอาไว้ พังพรเนี่ยเป็นศัตรูของงูก็จะเป็นนำทรัพย์สินเงินทองขึ้นมา ท่านถือเอาไว้เนี่ยแล้วก็บีบปากของพังพรนะคะ ให้แก้วแหวนเงินทองเนี่ยไหลลงมา อันนี้เป็นปางบูนะคะ ของเทพไฉชิงเอี้ยค่ะ ที่นี่เนี่ยจะมีจุดให้ไหว้ทั้งหมด เก้า จุดนะคะ เราก็จะไปซื้อของไหว้มา แล้วก็จุดธูป แล้วก็ไหว้เดินวนไปเรื่อยๆ ตามจุดต่างๆเนี่ยก็จะมีจำนวนธูปบอกเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้คำแนะนำด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือท่านไฉชิงเอี้ยค่ะ เป็นจุดที่ห้า เขาก็จะมียันแปดเหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นยันหยินหยาง เวลาที่จะไหว้ขอพรเนี่ยต้องไปยืนตรงกลางนะคะ เพื่อรับพลัง แล้วก็ให้เท้าเนี่ยอยู่ระหว่างสีขาวกับสีดำค่ะ สามารถไหว้รับพรได้ทั้งสี่ทิศเลยนะคะ ส่วนจุดที่หกเนี่ยคือพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าค่ะ ก็เป็นความเชื่อฝั่งมหายานนะคะ หลังจากไหว้พระในสถานธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเก้าจุด เราก็จะไปต่อกันที่บะหมี่ร้านโหน่งกันค่ะ ก่อนไปเนี่ยก็ถ่ายรูปคู่กับท่านไฉชิงเอี้ยะนะคะ องค์ใหญ่สีดำข้างนอกค่ะ นี่คือร้านบะหมี่โหน่งนะคะ โหน่งช่าช่าช่าค่ะ ที่ร้านเนี่ยก็จะมีบัตรให้ก่อนนะคะ เข้าไปก็จดเลยว่าจะทานอะไร เสร็จแล้วก็เอาไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ค่ะ จากนั้นก็เข้าไปนั่งรออาหารได้เลย บรรยากาศในร้านเนี่ยนะคะ ก็ตกแต่งไปด้วยตุ๊กตุนตุ๊กตามากมายค่ะ รอบๆร้านเลยนะคะ แล้วก็มีชั้นบนด้วย ข้างบนนี่ก็มีโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารได้เหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่เปิดแอร์ต้องเปิดพัดลมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยุคโควิดนะคะ สัปดาห์นี้เป็นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนก็จะค่อนข้างเยอะค่ะ ผู้จัดการร้านก็ถึงกับต้องใช้ไมค์นะคะ ในการจัดคนเข้าที่นั่ง ตอนที่เรามานี่เขาประกาศบอกว่ามีสวมาให้ไปโต๊ะสิบแปด เพราะโต๊ะสิบแปดนี่เขาเพิ่งจะลุกไป ในที่สุดเราก็ได้บะหมี่มาแล้ว น่าทานมากๆเลย ของเราสั่งเป็นบะหมี่แห้งนะคะ ทานเสร็จแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับโหน่งด้วย ตัวจริงเขาผอมมากเลยค่ะ พ่อก็ถ่ายรูปเหมือนกันแต่ถ่ายกับโมเดลนะคะ หลังจากทานบะหมี่แล้วเนี่ย สวของเราก็เริ่มจะง่วงแล้วค่ะ เราก็เลยต้องพาเข้าที่พักเลย ที่พักของเราก็คือ S Light Resort นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาทำคล้ายๆกับว่าเป็นยุ้งข้าว เข้ากับชื่อจังหวัดนครนายก ตรงฟรอนต์ของโรงแรมนี่ก็ทำได้สวยงามมากๆ ตรงนั้นก็มี coffee shop ด้วยนะคะ ชื่อจังหวัดนครนายกเนี่ยเขาบอกว่ามีที่มาจากการที่ว่าจังหวัดนี้เมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าบ้านนา แต่ต่อมาเนี่ยคนอพยพออกไปเพราะว่ามีป่าเยอะแต่ว่าไม่ค่อยมีที่สำหรับทำนาเท่าไหร่ ดังนั้นก็เลยได้ยกเว้นภาษีที่นา ตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ เขาก็เลยเรียกว่านครนายก เนื่องจากว่ายกเว้นภาษีค่ะ ภาษีทำนานี่แหละ นี่รถพ่อจอดรออยู่ตรงนี้ค่ะ โรงแรมนี้ก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามมากเลย ก็เลยอยากที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ตรงเพดานเนี่ยก็ทำคล้ายๆกับเป็นเมล็ดข้าวค่ะ มุมถ่ายรูปก็เยอะมาก ด้านในตรงเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องอาหารโรงแรม สำหรับทานบุฟเฟ่ต์ในตอนเช้านะคะ ตรงนี้มีปีกของแองเจิลด้วย At Rice Resort อยู่ใกล้กับน้ำตกสาลิกาด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ที่เรามาเนี่ยน้ำตกไม่มีน้ำ คือทางโรงแรมบอกเลยว่าน้ำตกไม่มีน้ำค่ะ แต่เราก็ไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าโรงแรมสวย แล้วก็พักอยู่ข้างในนี้เราก็สามารถที่จะชมธรรมชาติได้ อากาศก็ตอนเช้าเนี่ยค่อนข้างจะเย็นฉ่ำใจพอสมควรค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับป่าไม้เยอะๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นต้นยางนาค่ะ สูงปรี๊ดเลย สูงเสียดฟ้าเลยนะคะ ตรงนี้เป็นหลังคาโดมของอาคาร ส่วนตรงนี้เป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านของที่พักกันดีกว่า เราเช่าไว้เนี่ยเป็นบ้านหลังสีฟ้านะคะ เป็นหลังเล็กๆน่ารักมากเลย เขาบอกว่าทำสไตล์ยุโรป อยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ภายในนะคะก็จะมีเตียงห้าฟุตให้หนึ่งเตียง แล้วก็จะมีชั้นลอยด้วย ชั้นลอยก็สามารถนอนได้บนฟูก เป็นสัดส่วนดีมากค่ะ พ่อกับแม่ก็นอนด้านล่าง ส่วนเราก็นอนด้านบน พักผ่อนเรียบร้อยแล้ว นอนหลับหนึ่งตื่น เราก็ออกไปเที่ยวกันต่อ ที่นี่เป็นตลาดเท่งเถิดเทิง เราไปเร็วมากค่ะ ก่อนที่ตลาดจะเปิดซะอีก ก็เดินช้อปปิ้งกันเล็กๆน้อยๆนะคะ จากนั้นก็ไปทานข้าวกันที่ครัวสาลิกา มีเนื้อเสือร้องไห้ กุ้งซอสมะขาม แล้วก็ที่สำคัญกวางผัดฉ่าค่ะ อร่อยมากจานนี้นะคะ อิ่มกันแล้วก็กลับรีสอร์ทพักผ่อนกันต่อค่ะ แล้วก็เริ่มวันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เช้านี้เราก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปทั้งรูปเดี่ยว รูปคู่ รูปคี่นะคะ เดินถ่ายรูปเล่นกันไปเรื่อยๆ นี่มีแองเจิลแล้วด้วย เช้าๆอากาศเย็นสบายค่ะ ห้องอาหารโรงแรมนี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ บุฟเฟ่ก็มีรายอาหารเยอะมาก แต่ว่าเกรงใจที่จะถ่ายรูปมาให้ชมค่ะ ก็ถ่ายรูปที่ล็อบบี้โรงแรมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะส่วนของห้องอาหารโรงแรมค่ะ ทานอาหารเสร็จเราก็ยังออกมาถ่ายรูปกันต่อ ก่อนที่จะไปเก็บกระเป๋านะคะ แล้วก็เตรียมตัวเช็คเอาท์ เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมก็ร่วมๆเก้าโมงแล้วค่ะ มีภาพถ่ายมากเลยนะคะที่รีสอร์ท รถใครไม่รู้นะคะ น่ารักมากเลย หลังจากออกจากโรงแรมนะคะ เราก็มาซื้อมะยงชิดกัน ร้านนี้เนี่ยใช้คนละครึ่งได้ด้วย มีทั้งมะยงชิดแล้วก็มะปรางด้วยค่ะ จากนั้นเราก็มุ่งหน้าตรงไปที่วัดมณีวงศ์ วัดมณีวงศ์เนี่ยตอนนี้กำลังโด่งดังมากนะคะ ในเรื่องของพญานาค มีรูปปั้นพญานาคเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้เป็นส่วนด้านหน้าของวัดนะคะ มีพระพุทธรูปปางปาลิไล แล้วก็ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพันล้านค่ะ ซึ่งพระพุทธรูปปางปาลิไลเนี่ยเขาสร้างจำลองนะคะ จากองค์จริง ซึ่งได้ค้นพบ ในสระ เรียกว่าสระหนองกระเพาะนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยอยู่ตรงบริเวณพระอุโบสถหลังนี้นี่เอง พระอุโบสถเนี่ยมาสร้างทีหลังนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นหนองกระเพาะ ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าวังพญานาคค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นจากนิมิตของหลวงพี่ต่อซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ท่านนิมิตว่าได้ติดต่อกับพญานาคนะคะ แล้วพญานาคเนี่ยพาท่านไปดูเมืองบาดาลค่ะ ท่านก็เลยจำเอามาสร้างเป็นวังบาดาลของพญานาค ให้ประชาชนมาเที่ยวชมกันค่ะ มีประชาชนมากมายเลยนะคะ วันหยุดยาวช่วงมาฆบูชา ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ศาลตายายนะคะ แต่น่าจะเรียกว่าบ้านตายายมากกว่า มีหลวงพ่อพันล้านค่ะ หลวงพ่อพันล้านเนี่ยมีคุณหญิงชื่อคุณหญิงสมนึกนะคะ ท่านสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับ พระนเรศวรมหาราชค่ะ เรามาดูในส่วนของศาลตายายกันอีกครั้งนะคะ คือเดิมทีเนี่ยก็จะเป็นศาลเล็กๆนะคะ ต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่ามีคนมาขอโชคลาภแล้วก็ได้ กลับไปเนี่ยสามารถถูกลอตเตอรี่ค่ะ จากนั้นมาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เลยมีคนมา ขอโชคลาภอยู่เรื่อยๆ แผงลอตเตอรี่ก็เลยจะมาตั้งปักหลักอยู่ตรงนี้เป็นสิบเลยนะคะ น่าจะต้องเรียกว่าบ้านตายายค่ะ ไม่ใช่ศาลตายาย เพราะว่าหลังใหญ่มากๆเลย ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเซียมซีขนาดใหญ่ยักษ์ด้วยนะคะ เอาไว้เสี่ยงเซียมซีเพื่อดูดวงชะตา และเนื่องจากว่าที่วัดเนี่ยค่อนข้างจะคนหนาแน่นมากเลยค่ะ ยิ่งเป็นยุคโควิดอย่างนี้ด้วยแล้วเนี่ย วันนี้เราคงต้องกลับบ้านก่อนนะคะ เลยไม่ได้ชมวังพญานาคค่ะ เพราะว่าคิวค่อนข้างยาวมากเลย วันหลังถ้าได้เข้าไปชมนะคะ ก็จะนำภาพมาฝากอีกครั้งค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอโชว์ภาพรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ ของเราพ่อแม่ลูกค่ะ ทั้งสามคนได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เพียงแค่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวก็มีความสุขมากแล้วค่ะ โอกาสหน้าเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวของสามพ่อแม่ลูกใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ